อ่าโอเคครับ มาเริ่มอัดบันทึกวิดีโอกันต่อนะครับ สมมติว่าผมใช้แอป YouTube นะครับในการอัปโหลดคลิปวิดีโอที่ได้ถ่ายขึ้นมานะ โอเคผมอัด record วิดีโอเรียบร้อยนะครับแล้วผมต้องการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับเห็นปุ่มด้านล่างนี้จะมีเครื่องหมายบวกตัวหนึ่งนะครับคลิกเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นวิดีโอนะครับ อัพวิดีโอที่สร้างขึ้นนะครับเช่นถ้าเกิดว่าผมต้องการอัพคลิปที่แล้วของผมขึ้น นะครับผมก็มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้
เราก็ เราก็ มาถึงตอนที่เรา
โอเคผมตัดต่อนะครับการตัดต่อก็จะ
record หน้าจอ หน้าจอที่สองมานะครับ
ถึงประมาณนี้นะครับสมมุติว่าผมตัดต่อถึงประมาณนี้
เราก็
เลือก ตัด
มาถึงตอนที่เรา
นะครับแล้วก็ ถัดไปนะครับ ตอนนี้ผมก็จะได้คลิปวิดีโอมาผมก็ตั้ง ตั้งชื่อว่าการอัปโหลดคลิปวิดีโอ โอเค มันง่ายมากนะครับ อย่างง่าย นะครับอย่างง่าย ด้วยแอป YouTube ผิด อย่างง่าย ด้วยแอป YouTube ก็ตั้งคำอธิบายนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เลือก playlist นะครับเราจะเอา ไว้ที่ไหนสมมติว่าผมเอาการสอนในศตวรรษยี่สิบเอ็ดนะครับ เรียนเสร็จต้องหาตังค์ทำมาหากินได้นะครับ ต่อมาตัวนี้ก็คือคำอธิบายคลิปวิดีโอนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ถัดไปด้านบนนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อเด็กใช่ไหมนะฮะใช่เด็กก็ดูได้อะ คลิกไปเสร็จแล้วกดอัปโหลดนะครับ โอเคทีนี้มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างที่คลังวิดีโอนะครับลองคลิกเข้าไปที่ คลังวิดีโอดูนะครับเราก็จะดูว่าโอเคตอนนี้ มันมีการอัปโหลด ขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ มีการอัปโหลดก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับในการอัปโหลด นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับมันก็จะมี อ่า คลิปวิดีโออยู่ตรงนี้แหละพร้อมให้เราสามารถเผยแพร่ได้นะครับ ก็จะมีอีกหลายโหมดนะครับที่น่าสนใจที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้เอามา apply สร้างสรรค์โอเคตอนนี้ผมก็กำลังอัพมันขึ้นนะครับ
อ่ะ เราก็ มาถึงตอนที่เรา record หน้าจอ
อัพมันขึ้นเนาะอัพขึ้น YouTube อ่า
หน้าจอที่สองนะครับ
แล้วมันก็จะมีรายการอื่นๆที่ผมอัพไปเรียบร้อยนะครับ
อีพีสองเรา นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เวลากดค้างปุ่ม
โอเครอให้จนเสร็จกระบวนการมาเลยนะครับ
record
อพออัพเสร็จนะครับ เราก็สามารถแชร์คลิปวิดีโอเราได้นะครับ ตอนนี้อัพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหนึ่งคลิปวิดีโอเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ เราสามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับ เราแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ แก้ไขชื่อนะครับ แก้ไขชื่อ อี พี สอง นะครับ การอัปโหลดนะครับ เนี่ยผมอยาก แฮชแท็กคำนี้มาก ยิ่งสอนยิ่งรวยฮะ เออเดี๋ยวผมใช้คำนี้ ยิ่งสอนยิ่งรวยนี่เนาะ โอเค เรามาดู โอเคนะครับ ผมกลับไปแก้แฮชแท็กผมก่อน โอเค แฮชแท็กตัวนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีผลกับเรื่องของ Search Engine หรือว่าอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าแฮชแท็กเพื่อความชอบส่วนบุคคลเฉยๆนะครับโอเค บันทึกนะครับ โอเค เราก็มาดูคลิปวิดีโอของเรานะครับ ตัวที่ผมอัพขึ้นแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่ะ
แล้วก็เราจะสามารถแชร์ได้นะครับว่าจะแชร์ไปไหนบ้าง
เราก็ มาถึงตอนที่เรา record หน้าจอ
แชร์ไปที่ ไลน์ แชร์ไปที่กลุ่มต่างๆนะครับ
หน้าจอที่สองนะครับ อี พี สองเรา
โอเคครับ
นะครับ
ก็น่าจะ
อ่าตัวนี้นะครับ
จบประมาณนี้นะครับอี
เวลากดค้างปุ่ม
พี สอง
record